โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ไม่มีเวลาได้เสริมหล่ออะไรเลยครับ เดี๋ยวมาสดๆกันเลยเนาะ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ คือผมคิดว่า กว่าคลิปนี้จะออกก็น่าจะเข้าเดือนสิงหาแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมอัดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมอัดวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎานะครับ คือวันนี้แหละวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎานะครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า คือคือ <laughs> นะครับอย่างที่บอกครับ คือมันยุ่งๆนะครับ คือไม่ใช่แบบคิวทองหรือแบบอะไรนะครับ แต่ว่าผมต้องทำงานอย่างอื่นเลยครับ คืออาชีพผมไม่ได้ทำหมอดูอย่างเดียวนะครับ คือถ้าทำหมอดูอย่างเดียวผมไม่พอกินแน่ครับ ผมก็ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เออกลับขออภัยครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะ ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ผู้ที่เข้ามาดูครั้งแรกไม่รู้จักผมไม่เป็นไรนะครับ คือฟังโดยใช้วิจารณญาณฟังขำๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ผมไม่อยากให้ใครมาเชื่อผมนะครับ และผมก็รูปร่างหน้าตาไม่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนดูแบบสบายๆมากกว่านะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ดูแบบเพลินๆไปฟังแบบเพลินๆไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เข้าสู่เดือนสิงหา นี่คือชะตาชีวิตโดยรวมของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนสิงหาคมว่า นับจากนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคม การงานการเงินความรักเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเข้าเรื่อง การงานนะครับ เปิดมาไพ่ใบแรกเลย คือเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎ มันยังมีอุปสรรคนะครับ มันยังมีอุปสรรคมีปัญหา ที่เข้ามาให้แก้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็เหมือน มันไม่เชิงว่า มีคนขัดแข้งขัดขาหรอกนะ คือมันไม่ถึงขนาดมีคนขัดแข้งขัดขา แต่ว่า เราเองมักจะทำงานได้ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คือมักจะมีอุปสรรคเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาคอยทิ่มคอยแทงเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรนะครับ คือมันหลายๆอย่างนะครับ หน้าที่การงานของทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ หน้าที่การงานของทุกคนมันแตกต่างกันไป ผมคงไม่ ผมคงไม่อาจจะรู้ได้ว่า อะไรที่เรียกว่าอุปสรรค อ่ะสมมุติว่าคุณ คุณขับเครื่องบินเนี่ย อุปสรรคของการขับเครื่องบินคืออะไร ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เมฆหรอกมั้งนะ มันอาจจะเป็นสภาพอากาศ มันอาจจะเป็นสภาวะอากาศที่มันไม่ดีที่ทำให้บินไม่ได้ หรือว่าถ้ามองอุปสรรคที่ไม่ใช่อุปสรรคแบบเป็นตัวตนก็อาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องการงาน มีคนที่แบบไม่ชอบคุณไม่ชอบการทำงานของคุณ หรือคุณโดน บีบคุณโดน โดนล็อบบี้โดนอะไรสักอย่างที่แบบอยู่ในวงการสังคมของคุณสังคมนักบินของคุณแล้วแล้วเขาไม่ค่อยชอบคุณเขาอะไรคุณเงี้ยเออปัญหามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานของเราเสมอไป มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนหรือภาวะแวดล้อมก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนทำงานแล้วไม่มีอุปสรรคมีคนมาขัดแข้งขัดขาหรือมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นในการทำงานเออผมไม่ได้หมายถึงอุปสรรคแบบ คืออย่างที่ผมบอกไงว่าผมไม่รู้ว่าใครทำงานอะไรยังไงบ้างนะเอออันนี้ให้ยกยกตัวอย่างนักบินนะแล้วยกตัวอย่างถ้ายกตัวอย่างคนธรรมดาล่ะข้าราชการทั่วไปหรือคนธรรมดาทำการค้าขายล่ะอุปสรรคอย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าทำค้าขายก็คือ ถ้าค้าขายแล้วมันอาจจะมีแบบ คู่แข่งทางการตลาด คู่แข่งทางการค้า หรือว่าการติดต่อซื้อขายของเรามันไม่ มันไม่ดีเท่าที่ควร มันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ หรือว่ามันมีอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นในการค้า ค้าขายไม่ดี มี มีคนมาตัดหน้า มีคนมาซื้อขายแข่ง มีคู่แข่ง หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่ใช่คู่แข่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเดือนนี้การค้าของเราอาจจะซบเซาลงไปบ้าง หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้การติดต่อสื่อสารการค้าขายมันไม่สะดวกไม่ค่อยราบรื่นนะครับ ส่วนผู้ที่ผู้ที่ทำงานราชการข้าราชการก็ คุณคงมองภาพออกนะ เพราะว่าถ้าคุณทำงานข้าราชการเนี่ยคุณรู้เลยแหละว่า อะไรที่มันน่าเบื่อที่สุดนะครับ ในการทำงานราชการข้าราชการนะครับ คือ การ ติดต่อเดินเรื่องหรือว่าการ การที่แบบว่าเราพยายามอยากจะทำงานนี้ให้สำเร็จอะหรือโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จหรือเรายื่นเรื่องไปให้ผู้ใหญ่หรือว่าเรากำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยราบรื่นมันคือมันจะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาคอยขัดขวางตลอดเวลานะครับคือมันเหนื่อยไงคือคือเราทำแล้วแล้วแล้วมันเหนื่อยเพราะว่าเห็นเห็นอุปสรรครออยู่แล้วเออเราพร้อมสู้อยู่แล้วแต่ว่า พอเจออุปสรรคจริงๆเนี่ยโอ้โหมันโอ้โหหลายกระบวนท่ามากจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมัน เราเหนื่อยคือรวมๆมาพูดง่ายๆคือให้เข้าใจง่ายๆคือ อุปสรรค การงานนะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นมีอะไรไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นหรือว่ามีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องในการงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าของคุณมีอุปสรรคติดต่อไม่สะดวกติดต่อไม่ราบรื่นหรือว่าผลตอบแทนกลับมาไม่ดีหรือว่า แวดวงการงานคนงานผู้ที่ทำงานด้วยเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีเจ้านายตั้งข้ออคติหรือว่าการทำงานไม่ราบรื่นมีอุปสรรคเกี่ยวกับการงานมีอุปสรรคเกี่ยวกับการงานขึ้นมาถ้าสมมติว่าบางคนดวงแข็งๆหน่อยบางคนโชคดีหน่อยคือก็อาจจะไม่มีอุปสรรคเกี่ยวกับคนรอบข้างแต่เกิดอุปสรรคตรงหน้างานเลยเออตรงหน้างานเลยหมายถึงว่าอะไรอันนี้คืออย่างที่ยกตัวอย่างนักบินเมื่อกี้ไงนักบินเมื่อกี้เขาอาจจะไม่ได้เจออุปสรรคที่เจอก้อนเมฆหรอกแต่เขาเจออุปสรรคเกี่ยวกับคนทำงานคนที่ทำงานด้วยคนที่ร่วมงานด้วยแต่ถ้าเป็นกรณีของอุปสรรคตรงๆล่ะอุปสรรคตรงๆคืออุปสรรคชัดชัดชัดเจนเลยที่อยู่ตรงหน้าคืออย่างสมมุติว่า คุณ ทำงานนักดับเพลิงเงี้ยเออทำงานดับเพลิงเงี้ยแล้วคุณไปเจอเคสหนึ่งอะที่แบบโหอันนี้อันนี้พูดอันนี้สมมตินะนี่สมมติไฟไหม้ตึกเบ้อเร่อเลยเนี่ยคือคุณไม่สามารถขึ้นไปดับได้อะแล้วไฟมันยังไหม้อยู่อย่างนั้นน่ะคุณไม่สามารถจะขึ้นไปดับได้เพราะมันสูงจัดคุณคิดยังไงคุณเป็นนักดับเพลิงคุณเกิดมาเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นเนี่ยแต่คุณทำหน้าที่ไม่ได้อะแล้วคุณก็รู้ว่าคุณเข้าไปในตึกนี้ไม่ได้ เพราะตึกนี้มันสูงแล้วมันไฟไหม้หมดแล้วแล้วมีคนผู้รอดชีวิตอยู่ข้างบนแต่คุณไปช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วคุณดับเพลิงอะสายดับเพลิงว่ายิงไม่ไม่ถึงสายดับเพลิงท่อดับเพลิงแล้วก็ต่อไปยิงไม่ถึงอะมันมันสูงคือตึกมันสูงจัดแต่ไฟมันไหม้อยู่แล้วมีคนรอดชีวิตอยู่ข้างบนน่ะคุณขึ้นไปไม่ได้นี่คืออุปสรรคเห็นเห็นเลยนี่ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นชัดเจนเลยว่าอุปสรรคที่คุณคุณไม่สามารถที่จะฟันฝ่าไปได้อะเออบางทีมันก็ฟันฝ่าได้นะแต่ว่ามันมันมันเหมือนแล้วมันลำบากมากเออมันเหมือนมันลำบากมากนี่คืออุปสรรคเบื้องหน้าที่ที่ชัดเจนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมันลำบากกับการต่อสู้มากแต่ว่าไพ่ใบเนี้ย มันไม่ได้หมายถึงความที่คุณจะต้องล้มเหลว มันหมายถึงอุปสรรคก็จริง อ่า ผมบอกผมพูดให้ใจชื้นหน่อยนะ ว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงอุปสรรคด้านการงานก็จริง การงานธุรกิจการค้าทุกอย่างที่คุณทำอาชีพของคุณทุกอย่าง แต่มันไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว มันมีอุปสรรคเข้ามาก็จริง แต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการต่อสู้กับอุปสรรค แล้วถ้าต่อสู้ ถ้าต่อสู้แล้วแพ้คุณก็คือไอ้ขี้แพ้ แต่ถ้าต่อสู้แล้วคุณเจ็บคุณปวดคุณทรมาน แต่คุณสู้จนไปถึงที่สุดได้ อ่าแสดงว่าคุณชนะ เพราะไพ่ใบนี้มันมีนัยยะนี้อยู่ด้วย คือนัยยะแห่งแห่งผู้ชนะ อ่า ผมพูดแค่นี้คุณน่าจะเข้าใจนะครับ เออ แม้ว่านักดับเพลิงคนนั้นจะไม่สามารถดับไฟและช่วยชีวิตคนได้ แต่เขาได้ทำเต็มที่เท่าที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วนะครับ เขาช่วยคนที่เหลือได้ แม้ว่าเขาจะรู้ แม้เขาจะรู้ว่าคนที่อยู่ข้างบนนะอาจจะไม่รอด และเขาก็จนปัญญาจริงๆที่จะช่วย เพราะเขาไม่ใช่ซูเปอร์แมน แต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้ว โดยการเข้าไปช่วยคนที่เหลือใต้ตึกออกมานะครับ อืม อย่างน้อยเขาก็ได้รับคำยกย่อง แม้ว่าเขาความจริงเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำชมคำยกย่องหรอก เขาอยากจะให้งานมันสำเร็จลุล่วงนะครับ มีโอกาสนะครับ เดือนนี้มีอุปสรรค แต่อุปสรรคผ่านได้ด้วยกำลังและแรงใจ อันนี้ผมไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้ให้กำลังใจคุณนะ แต่ไพ่มันบอกแบบนี้จริงๆนะครับ ไพ่มันบอกว่าต้องมีอุปสรรค แล้วเราต้องสู้อุปสรรคจึงจะชนะนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะครับ โอ้ เรื่องการเงินนี่ค่อนข้างสวนทางนะ การเงินนี่น่าจะสบายใจหน่อยนะครับ เพราะว่าการเงินนี่มันหมายถึงว่าการเงินมีเงินเข้ามาไปเรื่อยๆ เอ้ย มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แหม จะบอกว่ามีเงินเข้ามาไปเรื่อยๆ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วเงินก็มักจะได้มาจากมีคนให้ หรือว่ามีคนพอใจที่จะให้คุณ หรือว่าเสน่หาเล็กๆน้อยๆนะ คือแบบมีคนชอบคุณนะครับ มีคนพอใจในตัวคุณ หรือว่าให้โบนัสคุณ ตบรางวัลให้คุณ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำงานด้านบริการก็มีโอกาสได้รับเงินประเภทนี้เยอะ ทำงานบ่อย ทำงาน รีเซพชัน ทำงานพนักงานบริการอะไรต่างๆเงี้ย ดูแลเงี้ย มีโอกาสนะครับ แล้วพนักคน คนดูแลบ้าน คนดูแล คนดูแลบ้าน คนดูแลสวน คนดูแลคนแก่ อะไรประเภทประเภทนี้ คืองานที่บริการคนอื่นเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เงินเรื่อยๆ คือแบบเงินพิเศษไง เงินที่มาจากความเสน่หา บาง บางทีเขาอาจจะให้คุณ อ่ะ คุณเป็นแคดดี้ ถือกระเป๋ากอล์ฟให้กับ ให้กับนักกอล์ฟคนนึงเนี่ย เออ ไปเดินถือปัก ถือกระเป๋าให้เขาร้อนๆเนี่ย บอก โอ้ เขาก็อาจจะมีวันนึงเขาอาจจะแบบนึกครึ้มเลย หันมาถามคุณว่า เหนื่อยไหมล่ะวันเนี้ย บอก อ่ะ ควักตังค์ให้คุณแบบที่ไม่เกี่ยวกับเงินเดือนคุณเลยนะ ไม่เกี่ยวกับเงินจ้างอะ ควักตังค์ให้ อ่ะ ให้ห้าร้อยอ่ะ เออ นี่คือเงินที่ได้มาจากความเสน่หาและความเอ็นดู เป็นบ่อย เป็นอะไรเห็นไหม เป็นบ่อย เป็นพนักงานถือกระเป๋า มีโอกาสได้นะครับ เพราะว่าไพ่ ไพ่มันขึ้น ไพ่มันหมายถึงเงินที่ได้จากการเสน่หานะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำการค้า ทำธุรกิจทั่วไปล่ะ ไพ่นี้ก็จะตีเป็นอีกความหมายหนึ่ง คือคุณอาจจะได้รับเงินมาเรื่อยๆ ได้เงินมาเป็นระยะระยะ คือพูดง่ายๆเลยว่า อ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะ เป็นไพ่ดี ที่ทำให้รู้สึกถึงความสบายใจที่ซึ่งทำให้มีความรู้สึกถึงว่าเงินเข้าออกเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่มีทางเงินเกลี้ยงกระเป๋าถ้าวันใดที่เราเงินเกลี้ยงกระเป๋าก็แสดงว่า มันสุดๆแล้วนะครับคือมันสุดๆจนไม่มีจนไม่มีแล้วแต่ผมคิดว่าคุณจะเกลี้ยงกระเป๋าได้ไม่นานหรอกนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาค่อนข้างรอบคอบในเรื่องการใช้เงินนะครับอย่างที่ผมบอกไงคือค่อนข้างขี้เหนียว และอย่างที่ผมบอกว่าเขาขี้เหนียวเขาไม่ได้ขี้เหนียวเพราะว่า นิสัยเขาหรืออะไรของเขานะแต่ว่าเขาขี้เหนียวเพราะว่าเขารู้ว่าการใช้เงินเป็นยังไงคุณค่าของเงินมันเป็นยังไงนะครับเออเขาเลยมักเงินมักจะไม่ขาดกระเป๋าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเขาก็ต้องหาให้มีจนได้ติดกระเป๋าไว้อย่างน้อยสองร้อย สามร้อยก็ยังดีนะครับคือราศีนี้เงินไม่ขาดกระเป๋านะครับและเดือนนี้มันค่อนข้างโอเคนะเพราะฉะนั้น ก็พยายามหมุนใช้จ่ายให้ดีนะผมว่าคิดว่ามีโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินนะครับบางคนก็อาจจะถูกหวยนะ ให้รอให้รถโอ้โหไม่ใช่รถไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่รถสิบล้อเนี่ยอันนี้มันขนทรานส์ฟอร์เมอร์มาด้วยมันขนรถตักมาด้วย โอ้โหคันเบ้อเร่อเลยโอเคครับ นะตามนี้นะครับคือการเงินค่อนข้างดีการเงินค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องความรัก โอ้โหเรื่องความรักเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแหละนะผมบอกเลยว่าหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและใครที่คุณคิดว่าคุณสมมุติว่าคุณคบหากับใครสักคนเนี่ยคุณคิดว่าปรารถนาว่าจะอยู่กับเขาไปนานๆเขาจะรักเราไปนานๆจะมีความสุขกับเขาไปนานๆหรือว่าเขาคงจะดีกับเราไปนานๆแบบนี้ โอ้โหคันที่สองมาแล้ว กราบอภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วยคือว่ามันบ้านผมติดถนนนะครับเออ ขอโทษทีครับ คืออย่างที่บอกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าใครคิดว่ารักคนนี้ชอบคนนี้หรือว่าคนนี้ใช่สำหรับฉันแล้ว คุณลองมองให้ดีนะครับคุณลองมองโลกให้กว้างกว่านี้ คุณจะเห็นมิติและมุมมองใหม่ๆนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันบอกถึงการเปลี่ยนแปลงบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงคนรัก เป็นอีกคนหนึ่งนะครับไม่ใช่คนเดิมแล้วนะครับ อาจเป็นไปได้นะเป็นไปได้แต่สำหรับผู้ที่คบกันมานานแล้วอันนี้ไพ่ใบนี้มันไม่มีปัญหานะครับสำหรับผู้ที่คบกันมานานแล้วไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงปัญหาแต่บ่งบอกถึงว่าอาจจะมีใครบางคนที่เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตหรือเปลี่ยนแปลงการกระทำหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างออกไปอย่างเช่นคือมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางดีนะครับเอออาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางดีคือถ้าเขาทำแย่ๆอยู่เขาทำตัวแย่ๆทำตัวไม่ค่อยดีทำตัว อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าพยายามจูนเข้าหาคุณมากขึ้นหรือบางทีคุณนั่นแหละอาจจะพยายามจูนเข้าหาเขาให้มากขึ้นถ้ารู้ว่าเขางี่เง่าเราก็จูนตัวเองให้งี่เง่าตามเขาไปด้วยนะครับเออก็คือว่าต่าง ต่างคนต่างงี่เง่าอ่ะบวกกันมันเลยเป็นซุปเปอร์งี่เง่านะครับอืมก็คือ คือไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะผมก็เลยไม่รู้ว่า ใครจะเปลี่ยนเข้าหาใครแต่ผมคิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงของใครบางคนแน่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าหากันหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงออกจากกันก็ได้นะครับเออ ไพ่มันไม่นิ่งนะคือไพ่มันไม่นิ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไงกรณีของการเปลี่ยนแปลงคนรักเนี่ย อืมจะผ่านอีกสักกี่คัน ต้องเจอตะปู อ่าอย่างที่ผมบอกกรณีของการเปลี่ยนแปลงคนรักเนี่ยคือ บางรายนะบางรายถ้ายืดเยื้อหรือบางรายถ้าสมมุติไม่พอใจหรือบางรายถ้าสมมุติว่ามองโลกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเราไม่ควรจมอยู่กับที่เดิมหรือว่าคนที่คบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไหวแล้วเต็มกลืนแล้วเดือนนี้ใช่ครับมีการเปลี่ยนแปลงแน่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่คือต้องคุณต้องหันไปมองคนใหม่แน่หรือว่าต้องเลิกกับคนเก่าหรือเพื่อไปหาคนใหม่หรือว่าตัดสินใจเลิกกับคนเก่าเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเพื่อที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ชีวิตมีโอกาสนะครับเพราะไพ่ใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากไพ่ใบนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิงด้วยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิงด้วย เข้าใจคำว่าเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิงไหมคือถ้าสมมุติว่า ใครเลือกที่จะเลิกกับแฟนเพื่อไป มีสิ่งใหม่ๆในชีวิต เหมือนมันจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นเลยนะเหมือนมันจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นเลย หมายถึงว่าอันนี้ในกรณีถ้าสมมุติว่าถ้าแฟนคุณดีอยู่แล้วเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะถ้าแฟนคุณดีกับคุณอยู่แล้วโอเคกับคุณอยู่แล้วหรือคุณก็โอเคกับเขาอยู่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันก็จะการเปลี่ยนไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าอาจจะมีบางคนเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นหรือความสัมพันธ์ของแฟนความสัมพันธ์ของเราเองทั้งคู่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราก็เอ็นเอียงไปตามเขาด้วยเช่นกันเพราะว่าเราเห็นเขาเปลี่ยนแปลงเออเราก็อยากเปลี่ยนแปลงมั่งจะเป็นไปในทางที่ดีหรือทางที่ร้ายมาแล้วมาแล้วแต่คู่นะครับแล้วแต่คนส่วนบางกรณีที่ผมพูดถึงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงบางบางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวคนรักไปเลย เปลี่ยนจากอีกคนไปอีกคนนึงไปเลยคือพูดง่ายๆคือเลิกกับอีกคนน่ะแล้วก็ไปอยู่กับอีกคนนึงหรือเลิกกับอีกคนแล้วก็ไปคบกับอีกคนไปเลยนะครับคือมันมันมาถึงจุด เดือนนี้มันมาถึงจุดแล้วนะจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงจุดที่ต้องมองโลกให้กว้างขึ้นนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับชาวราศีกรกฎโชคดี อย่างที่บอกว่า ถ้าอยาก ดูดวง ส่วนตัวก็ละ ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเรื่องการดูดวงส่วนตัวนะเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าการจะมาเชื่อมั่นในหมอดูนะครับนะครับเออ เชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าเชื่อมั่นในหมอดูแน่นอนครับเออขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหเป็นไงตบท้ายไหมตบท้ายคลิปต้องมีสิบล้ออีกคันนึงนะเออมันก็วิ่งกันทั้งวันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ